สวัสดีค่ะ ก็มาเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ในช่องของ Independent Life การอ่านไพ่ยิปซีพยากรณ์ วันนี้เป็นอย่างไรกันบ้างคะ ยังคงเก็บรักษาพลังงานดีๆ และอารมณ์ดีๆไว้กับตัวเราอยู่หรือเปล่า ถ้าตราบใดที่เรายังคงรักษาพลังงานดีๆเอาไว้นะคะ สิ่งดีๆย่อมเข้ามาหาเราแน่นอนค่ะ วันนี้จะชวนมาเปิดไพ่เพื่อรับพลังงานดีๆ รับความโชคดี พร้อมรับพลังงานดีๆหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเลือกไพ่เลยค่ะ ค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่หมายเลข1นะคะ เดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานของคุณณวันนี้กันก่อนนะคะ ใบแรกได้เป็น The Hangman Nine of Wands Nine of Wands และก็ Two of Pentacles เรามาดูพลังงานของคุณนะตอนนี้กันก่อนนะคะ ใครที่รู้สึกว่า อยากจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วยังไม่สำเร็จเนาะ มันเหมือนกับความพยายามของเราอะมัน เข้าใกล้ความสำเร็จแล้วล่ะ เพียงแต่ว่าคุณอาจจะยังรู้สึกว่ามันยังไม่สำเร็จเนาะ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันมีบางสิ่งบางอย่างที่คุณเพิ่งเริ่มต้นทำนะคะ แล้วก็การเริ่มต้นของคุณน่ะ มันก็อาจจะเป็นสิ่งแปลกใหม่สำหรับคุณนะ เพราะฉะนั้นการที่เราทำอะไรแล้วมันค่อนข้างจะแปลกใหม่สำหรับชีวิตเราอ่ะ บางคนบอกว่าอาจจะไม่เคยทำเลยในชีวิต อาจจะไม่เคยทำแบบนี้ ไม่เคยทำเรื่องดีๆแบบนี้นะคะ บางคนไม่เคยทำออนไลน์ แล้วพอมาทำออนไลน์ก็กลายเป็นเรื่องแปลกใหม่แหวกแนว คือชีวิตไม่เคยทำนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถือว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ที่คุณเริ่มต้นใหม่นะคะ ก็อาจจะเป็นสิ่งใหม่ๆสำหรับคุณนั่นแหละ เพราะฉะนั้นนะคะ การเริ่มต้นครั้งแรกถ้ามันยังไม่ได้ประสบความสำเร็จอย่างที่ใจคุณต้องการน่ะ ก็อย่าเพิ่งท้อนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างน่ะ มันก็ต้องมีการเริ่มต้นนะคะ แล้วทุกสิ่งทุกอย่างก็จะเจริญเติบโตขึ้นได้นะคะ เพราะฉะนั้นใจคุณจะต้องไม่ท้อด้วยนะ เรามาดูนะคะ การเงิน พยายามนะคะที่จะหมุนเงินให้พอนะ เพราะฉะนั้นรายได้ทางเดียวถามว่าพอไหม ไม่พอหรอกค่ะ ก็ต้องหารายได้ที่2ที่3นะ เพราะฉะนั้นตอนนี้นะคะ เราทำอะไรได้เราก็ทำไปก่อนนะคะ แล้วอย่าลืมนะคะว่าสิ่งที่เราทำหนึ่งคือเราก็มีความสุขแล้วก็ไม่เบียดเบียนใครด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นลงมือทำได้เลยนะคะ ถ้าใครคิดอยากจะทำอะไรที่มันแปลกแนวหรือว่าไม่เคยทำในชีวิตนะคะ ก็ลองดูนะคะ ลองทำดูเดี๋ยวต่อไปนะคะ เรามาดูพลังงานไพ่กันนะคะ ว่าวันนี้ไพ่มีพลังงานดีๆอะไร อยากจะแนะนำคุณแล้วก็ให้กำลังใจคุณบ้างนะคะ ว้าว King of Cups Nine of Pentacles Ace of Pentacles และก็ King of Wands เรามาดูนะคะ พลังงานไพ่ที่ขึ้นมานะคะ แล้วก็ให้กำลังใจคุณด้วยนะ รับไปเลยนะ ความโชคดีคืออะไร การเงินขึ้นมาเด่นเลย การงานด้วย ถามว่าอุปสรรคมีไหม มีค่ะ อย่างที่บอกแหละว่าเมื่อกี้อะไรต่างๆที่เราอาจจะยังไม่เคยทำในชีวิตนะ มันก็ค่อนข้างจะแปลกสำหรับเรานะคะ บางคนก็อาจจะคิดอะไรที่มันพลิกแพลงสถานการณ์ หรือว่าอาจจะดูแผลงๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย ก็คือมันเป็นเรื่องที่แปลกใหม่สำหรับเรานั่นแหละ แต่อย่าลืมนะคะว่าโอเคเรามีความสุข ทำอะไรทุกอย่างเรามีความสุข แล้วก็ต้องอยู่บนพื้นฐานที่ไม่เบียดเบียนคนอื่นด้วยนะคะ นั่นแหละสิ่งนั้นแหละค่ะ จะทำให้คุณนะเจริญก้าวหน้าแล้วก็การเงินนะคะ ขึ้นมาแบบเด่นๆนะ ความสุขทางใจนะ ก็เด่นด้วย เพราะว่าทำแล้วมันมีความสุขไง แต่ถามว่าอุปสรรคมีไหม อย่างที่บอกเลยว่าการเริ่มต้นทุกอย่างนะคะ อะไรที่มันเป็นสิ่งที่เราไม่เคยชินน่ะนะคะ เป็นการเริ่มต้นของเราเป็นเรื่องใหม่สำหรับเราเนี่ย มีอุปสรรคเยอะไหม ก็ต้องบอกว่ามีเยอะค่ะ ก็อย่างที่บอกแหละว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ที่เราเริ่มต้นทำนะคะ มันเป็นเรื่องที่มันแปลกใหม่สำหรับเรา หรือว่าบางคนก็พลิกแพลงสถานการณ์พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสอะไรต่างๆ ก็ตามสิ่งที่เราทำน่ะ การเริ่มต้นแน่นอนมีอุปสรรคหมดแหละค่ะ แต่ว่าอุปสรรคนั้นนะคะ ก็นำพามาซึ่งรายได้แล้วก็ความสุขทางใจของคุณด้วยนะคะ เดี๋ยวต่อไปเรามาดูไพ่อีกหนึ่งใบนะคะว่า มีอะไรอยากจะให้กำลังใจคุณเพิ่มเติมนะคะ ว้าว Two of Wands ไพ่บอกแล้วนะ ว่า เริ่มต้นทำเถอะ งานที่2งานที่3หรือว่างานอะไรที่คุณรู้สึกว่าคุณอยากทำน่ะเริ่มต้นทำนะคะแล้ว อุปสรรคมีเยอะไหม มีค่ะแต่ว่าผลสุดท้ายแล้วนะคะ คุณก็ประสบความสำเร็จรายได้ก็มานะคะและความสุขทางใจความภาคภูมิใจในตัวของตัวเองนั่นแหละนะคะคุณน่ะภูมิใจในตัวเองนะถ้าวันหนึ่งที่คุณทำสำเร็จนะคะก็ถือว่าเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆนะคะยังไงก็ขอให้คุณโชคดีแล้วก็มีความสุขค่ะ ค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่หมายเลข2นะคะเดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานของคุณณวันนี้กันก่อนนะคะ ใบแรกได้เป็น Five of Cups Page of Swords Queen of Swords และก็ Six of Swords ดูนะพลังงานของคนกองนี้ทำไมมีแต่ดาบขึ้นมาล่ะเกิดอะไรขึ้น ใครที่รู้สึกไม่สบายใจกลุ้มใจท้อแท้กังวลหรือว่ามีเรื่องอะไรให้ต้องเครียดดาบขึ้นมาทั้งนั้นเลยอ่ะเป็นอะไรล่ะคะพลังงาน เจอกับวิกฤตอะไรในชีวิตอยู่หรือเปล่าบางคนนะกำลังอาจจะเผชิญอยู่กับอะไรที่มันแบบ ไม่รู้จะหาทางออกยังไงนะคะกำลังเครียดหรือว่าบางทีก็กำลังเบื่อ ท้อสุดๆเลยอะในชีวิตน่ะ อย่าลืมนะคะว่าคนทุกคนแหละนะคะเขาก็ต้องมีเรื่องให้ท้อให้เบื่อให้เซ็งเหมือนกันแต่ว่าทุกคนก็ต้องผ่านพ้นมันไปให้ได้ใช่ไหม พยายามนะคะเอาพลังงานลบๆหรือว่าอารมณ์ที่มันไม่ค่อยดีอย่างนั้นนะเอาออกไปนะเพราะว่าถ้าเรามีอารมณ์ที่มันแบบไม่ดีแบบเนี้ยพลังงานดีๆสิ่งดีๆจะเข้ามาในชีวิตเราเนี่ยไม่ได้เลยนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดณตอนนี้คุณกำลังเผชิญอยู่กับอะไรก็ตามในชีวิตนะเราทำให้คุณรู้สึกแบบเนี้ย เอาพลังงานตรงนั้นออกไปก่อนนะเดี๋ยวเรามารับพลังงานดีๆกันนะคะอย่าลืมนะว่าสิ่งดีๆจะเข้ามาไม่ได้นะถ้าเราอารมณ์ขุ่นมัวหรือว่าท้อแท้หดหู่ซึมเศร้านะคะเอาทิ้งออกไปก่อนเนาะเดี๋ยวเรามารับพลังงานดีๆจากไพ่กันนะคะพร้อมหรือยังถ้าพร้อมแล้วส่งใจมานะคะStrength คือ ก็อาจจะเจออะไรหนักมาเยอะเนาะSeven of Pentacles กัมมะ และสุดท้าย Queen of Cups เรามาดูนะว่าพลังงานของคุณเป็นยังไงนะคะ ที่บอกว่าดาบขึ้นมาเยอะน่ะจริงๆนะมันก็คือ คุณน่ะบางทีอ่ะเวลาเจอกับอะไรต่างๆนะที่คุณอาจจะแบบไม่พอใจเนี่ยคุณอย่าเพิ่งไปด่าอย่าเพิ่งบ่นแล้วก็อย่าเพิ่งแบบต่อว่าไปโทษตัวเองหรือว่าโทษคนอื่นโทษสถานการณ์นี่นั่นโน่นนะคะเพราะฉะนั้นคำพูดของคุณนะตอนนี้คำพูดความคิดและการกระทำนะต้องระวังนะเพราะว่าไพ่ขึ้นเตือนมานะคะว่าบางทีเนี่ยเราพูดเราคิดอะไรที่มันไม่ดีเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างที่เราคิดน่ะถ้าเราคิดไม่ดีสิ่งไม่ดีเนี่ยมันก็จะสะท้อนเข้ามาหาตัวเรานะคะเพราะนั้นคิดอะไรเนี่ยคิดให้ดีแล้วสิ่งดีๆเนี่ยจะเข้ามาหาตัวเราเช่นกันนะคะเรามาดูนะคะว่าไพ่นะคะให้กำลังใจอะไรจากคุณนะคะไพ่กำลังจะบอกว่า ให้คุณน่ะมีกำลังใจอย่าท้อลุกขึ้นมาสู้คนทุกคนแหละล้มได้ล้มแล้วก็ลุกสิคะ อย่าล้มนานอย่าจมนะคะอย่าจมอยู่กับอดีตที่มันผ่านมานะล้มได้ทุกคนแหละมีใครไม่เคยล้มล้มได้แล้วลุกขึ้นมานะคะทุกสิ่งทุกอย่างนะคะคนทุกคนแหละไม่มีใครที่แบบไม่เคยท้อแท้ไม่เคยร้องไห้ไม่เคยแบบผิดหวังอะไรนะคะเป็นเรื่องปกติอะ ทุกคนเขาก็เคยเจอนะคะแต่ว่าเขาเจอแล้วอะเขาก็ลุกขึ้นมาได้ไงแล้วไพ่ก็อยากจะบอกนะคะว่าแม้กระทั่งเรื่องการเงินด้วยนะถ้าคุณท้อแท้คุณอารมณ์ซึมเศร้าอ่ะการเงินก็จะเข้ามาไม่ได้นะเพราะนั้นลุกขึ้นมานะคะล้มได้ก็ต้องลุกได้สิ เดี๋ยวต่อไปเรามาดูไพ่อีกหนึ่งใบนะคะว่ามีอะไรอยากจะส่งกำลังใจถึงคุณนะว้าว Three of Cups ไพ่บอกว่า ล้มแล้วลุกได้ สิ่งที่คุณจะได้รับก็คือไม่ว่าคุณจะทำอะไรต่างๆก็ตามนะคะการเงินก็จะเข้ามาความสุขทางใจก็จะเข้ามาเมื่อคุณมีความสุขนะ เงินก็เข้ามาตอนนี้ไม่ว่าคุณจะเจออะไรก็ตามนะคะลุกขึ้นมานะคุณสามารถสู้ได้แล้วก็ผ่านมันไปได้อย่างฉลุยเลยล่ะนี่ก็คือกำลังใจที่ส่งให้นะคะยังไงก็ขอให้คุณโชคดีแล้วก็มีความสุขค่ะ ต่อไปนะคะมาถึงคนที่เลือกไพ่หมายเลข3แล้วนะคะเดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานของคุณณวันนี้กันก่อนนะคะ Page of Wands ว้าว King of Pentacles Nine of Cups และก็ Four of Cups เรามาดูพลังงานของคุณกันก่อนนะคะณตอนนี้นะ หลายคนนะมีปัญหาเรื่องความสุขทางใจอ่ะ จริงๆอ่ะคุณอ่ะควรจะมีความสุขนะคุณมองหาสิสิ่งที่คุณมีน่ะแล้วคนอื่นก็ไม่มีน่ะคุณอย่าไปมองสิ่งที่มันขาดเพราะว่าคนเราอ่ะไม่มีอะไร perfect หรอกถ้าเรามัวแต่มองหรือว่ามัวแต่ดูว่าเอ๊ะเราไม่มีอย่างคนอื่นหรือว่าไปเปรียบเทียบกับคนอื่นหรืออะไรอย่างเงี้ยเราจะหาความสุขยากนะเพราะฉะนั้นเราอย่าไปมองในสิ่งที่เราขาดให้เรามองในสิ่งที่เรามีคุณค่าในตัวเราอ่ะ มีเยอะแยะนะคะเราหันมามองสิ่งที่เรามีอย่างน้อยๆเนี่ยเราก็ยังมีร่างกายที่ยังแข็งแรงใช่ไหม นั่นแหละคือสิ่งที่เรามีคุณค่าแล้วล่ะเนี่ยการเงินนะเดี๋ยวมันก็จะเข้ามาจริงๆอ่ะโดยไพ่นะการเงินคุณณตอนนี้ก็ยังไม่ถึงกับว่าจะแบบแย่นะการเงินคุณก็ยังไปได้อยู่แล้วก็บางคนนะการเงินไม่มีปัญหาด้วย เพราะฉะนั้นนะคะมองในสิ่งที่เรามีนะแล้วเราก็จะมีความสุขด้วยอย่าเบื่ออย่าเซ็งอย่าท้อนะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าแล้ววันนี้ไพ่จะให้พลังงานดีๆอะไรกับเราบ้างนะคะ ถ้าพร้อมแล้วส่งใจมาเลยนะคะ ว้าว Ace of Cups Queen of Cups The Sun เมื่อกี้เลยเดี๋ยวจะบอกให้ จริงๆด้วยว้าว ดูสิ Three of Swords ขึ้นมาทำไมล่ะ Three of Swords ใครผิดหวังอกหักหรือเปล่าหรือว่ามีเรื่องอะไรที่ เสียใจอะผิดหวังกังวลหรือว่ามันไม่ได้ดั่งใจใช่ไหมณตอนนี้นะ จริงๆนะคะอย่างที่บอกเลยว่าเราอย่ามองในสิ่งที่เราขาดเพราะว่าชีวิตแต่ละคนน่ะก็ไม่ได้ perfect ซะทุกอย่างไม่ได้ดีซะทุกเรื่องถ้าเรามัวแต่มองในสิ่งที่เราไม่มีเนี่ยเราก็จะทุกข์นะคะแล้วก็อย่าเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับใครนะทุกคนละค่ะมีคุณค่าในตัวเองมีความดีในแบบฉบับของตัวเองมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะคะนั่นแหละคือคุณค่าที่คุณมีนะคะแล้วที่ The Sun ขึ้นมาด้วยแล้วก็ ทำไมสามดาบขึ้นมาล่ะผิดหวังเรื่องอะไรเพราะว่าบางทีอ่ะคุณอ่ะคิดว่าทุกอย่างมันต้องดีที่สุดไงแล้วพอเวลาคุณไม่ได้ดีที่สุดไม่ได้ดั่งใจเนี่ยมันก็เลยทำให้คุณรู้สึกถึงความ ผิดหวังอ่ะเพราะฉะนั้นถึงได้บอกไงคะว่าให้มองในสิ่งที่เรามีคุณค่าในตัวเราอ่ะมีเยอะแยะแต่เราอ่ะไปเลือกมองในสิ่งที่เราขาด แล้วความสุขมันก็จะหายากสิถ้าเรามองแบบนั้นใช่ไหมเดี๋ยวเรามาดูไพ่อีกหนึ่งใบนะคะว่ามีอะไรอยากจะแนะนำเพิ่มเติมFive of Swords อย่างที่บอกแหละ จริงๆอ่ะ ให้มองนะคะว่าคุณค่าในตัวคุณอ่ะมีเยอะแยะทุกคนก็มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวมีดีเฉพาะตัว แล้วก็อย่าเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับใครนะคะเราก็มีดีในแบบฉบับของเราไม่มีใคร perfect หรือว่าจะดี 100% พร้อมทุกอย่างในชีวิตอย่ารอให้พร้อมนะเพราะว่าคนที่พร้อมจริงๆแบบ 100% อ่ะไม่มีหรอกค่ะ นะคะก็ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้คุณนะคะแล้วก็ขอให้คุณโชคดีแล้วก็มีความสุขค่ะ